ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สยองขวัญกลางดึกสาวถูกบุกแทงถึงในห้องพักหนีออกมาตายหน้าลิฟต์คอนโด เผยภาพสุดท้ายของหญิงสาวก่อนถูกชายปริศนาบุกแทงถึงในห้องพักหนีมาเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์ด้านผู้กำกับการ สภ.บางพลีคาดเป็นคนในคอนโดเดียวกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ตำรวจสภ.บางพลีสมุทรปราการได้รับแจ้งมีหญิงสาวถูกแทงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าลิฟต์ชั้น เจ็ด คอนโดแห่งหนึ่งหมู่เจ็ด ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูง สิบ ชั้นที่บริเวณหน้าลิฟต์ชั้น เจ็ด ได้พบร่างของนส.อินทุออนอายุ ยี่สิบสาม ปี นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่หน้าลิฟต์ โดยมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่บริเวณต้นขาซ้ายซึ่งเป็นบาดแผลฉกรรจ์ และมีเลือดจำนวนมากแดงฉานเต็มพื้น เห็นรอยเลือดออกมาจากห้องที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ทับหนึ่งสี่สาม ซึ่งอยู่ห่างจากลิฟต์ประมาณ สิบ เมตร ในห้องพักของผู้เสียชีวิตภายในห้องมีร่องรอยการต่อสู้จนข้าวของกระจัดกระจาย และมีเลือดไหลนองเต็มพื้นห้องและได้พบมีดสแตนเลสยาวประมาณ สิบ นิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม ใกล้กันพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่และที่พื้นบริเวณนอกห้องได้พบรอยเท้าเปื้อนเลือดวิ่งออกไปจากห้องหลบหนีไปลงทางบันไดหนีไฟ เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของผู้ก่อเหตุ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐาน ในที่เกิดเหตุพร้อมด้วยแพทย์เวรจากโรงพยาบาลบางพลี ก่อนมอบศพให้มูลนิธินำส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลรามาสมุทรปราการ จากการสอบถามนายวราวุธอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งพักอยู่ห้องเยื้องๆกับห้องผู้เสียชีวิตเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนกำลังนอนหลับอยู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายมีการทะเลาะกัน ข้าวของตกกระแทกพื้นออกมาจากในห้องของผู้เสียชีวิตตอนแรกตนก็ไม่ได้ออกมาดู เพราะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันก่อนที่จะได้ยินเสียงเปิดประตูออกมา และได้ยินเสียงผู้ตายร้องตะโกนว่าช่วยด้วยตนจึงมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่เรื่องผัวเมียตนจึงเปิดประตูออกมาดูได้เห็นรอยเลือดแดงฉาน เป็นทางออกจากห้องไปที่หน้าลิฟต์ ตนจึงรีบตามไปดูได้เห็นผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพเลือดท่วมตัวไปยืนอยู่ที่ระเบียงด้านหน้า ก่อนที่จะเดินมาล้มลงที่หน้าลิฟต์แต่ไม่เห็นตัวผู้ก่อเหตุ ซึ่งขณะนั้นหญิงคนดังกล่าวยังพอมีสติอยู่ได้บอกว่าช่วยหนูด้วยหนูถูกทำร้ายมันงัดห้องเข้ามา ตนเห็นหญิงคนดังกล่าวมีบาดแผลถูกแทงที่ต้นขาเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดไหลออกมาจำนวนมาก ตนจึงรีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านนส.ทิติมาอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งมีห้องพักอยู่ที่ชั้นหกเล่าว่า ขณะที่ตนกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงข้าวของตกกระแทกพื้นดังมาจากห้องด้านบน และเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือตนและแฟนจึงเปิดประตูออกมาดู ระหว่างที่กำลังเดินหาที่มาของเสียงก็ได้มีชายรูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ใส่เสื้อกีฬาสีแขนสั้นสีน้ำเงินใส่กางเกงสีดำขาสามส่วนซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเป็นคนไทย วิ่งลงมาทางบันไดหนีไฟในสภาพเนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยเลือดและวิ่งมาประจันหน้ากับตน ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะมีอาการตกใจและวิ่งย้อนกลับไปลงบันไดหนีไฟลงไปทางด้านล่าง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้เปิดภาพกล้องวงจรที่ติดตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารดังกล่าว ได้พบเห็นผู้เสียชีวิตลงมาซื้อของที่ชั้นล่างก่อนที่จะเดินกลับมาขึ้นลิฟต์ในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ของวันนี้และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที มีคนมาพบว่าผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าลิฟต์หลังจากนั้นก็ไม่พบเห็นใครลงมาที่ชั้นล่างอีกเลย จึงเชื่อว่าคนร้ายน่าจะซ่อนตัวอยู่ในอาคารที่เกิดเหตุ และผู้ก่อเหตุก็ไม่สวมใส่รองเท้าเดินทางเท้าเปล่าแล้วเข้าไปก่อเหตุ ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีออกมาในสภาพเท้าเปล่าและไปเหยียบกองเลือดในขณะหลบหนี จนมีรอยเท้าเปื้อนเลือดเป็นทางยาวตั้งแต่ชั้นที่เจ็ดที่เกิดเหตุ และรอยเท้าเปื้อนเลือดหายไปที่บริเวณทางบันไดหนีไปที่บริเวณชั้นสาม เจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังทำเคาะประตูเรียกเข้าไปตรวจดูแต่ละห้องแต่ก็ยังไม่พบตัวผู้ก่อเหตุ แต่ก็ยังมีบางห้องที่เปิดไม่ได้เนื่องจากเป็นห้องเปล่าเจ้าของได้ปิดล็อกเอาไว้ ด้านพลตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับการสภ.บางพลีกล่าวว่าเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันกับที่เกิดเหตุ เนื่องจากการตรวจสอบรอยเลือดตามทางพบว่าคนร้ายเดินเท้าเปล่าวนขึ้นลงตามบันไดหนีไฟ และมีการแอบฉกเสื้อของชาวบ้านสีเหลืองที่ตากไว้ที่ราวด้านนอกระเบียงข้างลิฟต์ชั้นสามไปหนึ่งตัว ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ก่อเหตุคาดจะใช้ในการอำพรางตัวหลบหนี โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายกระจายกำลังค้นหาผู้ต้องสงสัยตามห้องต่างๆทุกชั้น ขณะนี้ยังไม่ทราบตัวคนร้ายเนื่องจากที่เกิดเหตุภายในคอนโดแห่งนี้พบว่ามีกล้องวงจรปิดที่ชั้นหนึ่ง ด้านหน้าเพียงอย่างเดียวไม่มีกล้องตามชั้นแต่อย่างใด ขณะนี้สั่งสแกนคนเข้าออกจัดทำประวัติไว้ทุกรายหลังจากนี้ ส่วนประเด็นของการก่อเหตุตั้งไว้หลายประเด็นไม่ว่าจะเรื่องชู้สาว พยายามบุกข่มขืนแต่ผู้ตายขัดขืนจึงเกิดการต่อสู้รวมถึงประเด็นอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้อง ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ